แน่นตึ๊บ อันนี้ผมเปลี่ยนท่อเสียใหม่ครับนี่ครับผม ตัวนี้ก็ที่ ใส่กล่องลงไปครับ แล้วที่แถมท่อเสียให้ตัวหนึงนะครับ ผมเปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อย เครื่องตัวนี้นะครับ เป็นเครื่อง New Wave New Wave 6688i อันนี้เป็นเครื่องของคุณจีรวัฒน์นะครับ อยู่สมุทรสาครครับ เพิ่นว่าให้ผมเฮ็ดคลิปให้แน่เพิ่นว่าซั่น <laughs> ก็เลยต้องเฮ็ดให้ครับผมเนาะลูกค้าขอมาต้องเฮ็ดให้ครับ รู้สึกว่าระยะนี้ลูกค้าสิคอยผมทำคลิปบ่อยซะเหลือเกินครับผม จริงๆผมก็บ่ค่อยมีเวลาว่างหรอกครับ แต่ว่าในเมื่อมันขอมาก็ต้องเฮ็ดให้เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าก็ตามใจเนาะครับเนาะเป็นความต้องการของลูกค้านะครับ อันนี้ผมทำการเปลี่ยนท่อให้แล้วเนาะโอเคมาที่นี่ก็เหลือแต่ปรับจูนคาบูครับ ครับโอเคครับเดี๋ยวผมสิไปปรับจูนไอ้คาบูอยู่หน้างานดีกว่าครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูอุปกรณ์ของแถมนะครับ ว่ามีอีหยังบ้างนะครับ มีอะไรบ้าง <laughs> กะสิมีนี่เด้อกับบอกขันหัวเทียนหรือว่าบอกขันไอ้น็อตยึดบานะครับ อันนี้ปากฉลามหรือว่าหางปลานะครับสำหรับใส่ตัวนี้ครับนี่นะ ใส่ตัวนี้เด้อครับเด้อปากฉลามเด้อ แล้วก็มีปลาเกนครับปลาเกนตัวนี้ใส่ตัวนี้นะครับใส่ตรงนี้ให้ถอดแผ่นเหล็กดำๆออกก่อนนี่น็อตถอดน็อตตัวนี้ออกก่อนแล้วก็ใส่ปลาเกนด้านในครับ มีไขควงปากแบนตัวนึงไว้เอาไว้ปรับจูนคาบูเด้อแล้วมีปลาแกหัวทอกนะครับนะตัวนึงครับผม แล้วก็จะมีไอ้ นี่ล่ะ นี่ครับกระรอนผสมน้ำมันนะครับกระรอนผสมน้ำมันหนึ่งอันนะครับแล้วก็ท่อไอเสียแถมหนึ่งอันครับ แล้วก็ ตัวนี้มันสิไปกับเพื่อนเด้อครับเด้อ แล้วก็มีนะครับผมโซ่เล็กหนึ่งเส้นนะครับโซ่เล็กแล้วก็มี หนังสือรับรองกำลังแรงม้าครับผ่านการตรวจสอบเรียบร้อยนะครับผมถูกต้องตามกฎหมายครับแล้วก็มีหนังสือคู่มือนะครับ มีบาร์ด้วยขนาด 11.5 นิ้วครับผมนี่ครับผม 11.5 นิ้วนี่ครับถูกต้องตามกฎหมายนะครับ safety ครับแล้วก็มีน้ำมัน2ทีนิวเวส1ลิตรครับผม มีประมาณนี้ครับของที่ว่าแถมไปกับเครื่องนะ เดี๋ยวผมก็สิ ตัดภาพไปไอ้ตอนตัดใหม่นะครับ ผมสิลองเอาเครื่องตัวนี้น่ะของลูกค้าเดี๋ยวว่าเพื่อนว่าให้ผมไปรีวิวให้เบิ่งแน่นะครับก่อนจะส่งเนาะ ผมสิใส่บาร์ตัวนี้เด้อผมสิใส่บาร์ตัวนี้ใส่โซ่ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวคันผมจะส่งของไป เสียในว่าบาร์นี่อาจจะมีรอยถลอกนะครับเนาะก็อย่าตกใจนะครับเพราะว่าผมใส่ชุดนี้ในการทำคลิปรีวิวให้เจ้านะครับเนาะนะโอเคครับเดี๋ยวตัดภาพไปคอนใหม่เลยครับผม เดี๋ยวผมจะใส่ ปิดกรองอากาศบ้างครับ เดี๋ยวครับมาฟังเสียงอีกทีนึงครับว่าสิจะปรับเพิ่มอีกว่า ลองดูครับ มา ลองดูครับลองดู ผมสิปรับให้มันเร่งนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวอันคันเจ้า คันสมมติว่าเจ้าอยาก ให้มันพอลงเจ้ากับปรับตรงนี้เด้อเดี๋ยวจะบอกครับ นี่ครับที่มีหูเงี้ยเห็นบ่เนี่ย นี่ครับตัวทีนะครับนี่นะ ให้เอาไขควงปะแบนเสียบเข้าไปนะ <laughs> แล้วก็หมุนด้านซ้ายครับคันหมุนด้านซ้ายนี่เครื่องมันสิเบาลง หมุนซ้ายคันหมุนขวาเนี่ยเครื่องมันสิเร่งขึ้นนะครับนะ อันนี้ผมจะตั้งเร่งๆไว้หน่อยครับเพราะว่าสตาร์ทครั้งแรกมันสิสตาร์ทง่ายเขาตั้งเบาไหลมันสิสตาร์ทยากนะครับเนาะ ปรับกระบูผมยังบ่ปรับให้มันแห้งสุดปานใดครับผมสิปรับประมาณนึงครับผมนะเพราะว่าคือมันใหม่อยู่ ผมบ่อยากให้บีบมันเกินไปครับเดี๋ยวพอใส่ไปสักพักก็ยังปรับเพิ่มอีกเด้อโอเคเดี๋ยวไปลองตัดใหม่ครับทีนี้ไป มาครับ เดี๋ยวสีเบื้องไม้ที่ว่าสิตัดได้เบื้องครับว่า เดี๋ยวคันเจ้าเห็นนี่เจ้าสิว่าอ๋อสิว่า <laughs> สิจำได้นะครับ นี่ ไม้ท่อนเก่าครับผมเคยทำคลิปให้เบื้องแล้วที่ว่าผมใส่เครื่องแม็กบูตัดนะครับนะ ยังถึงต้องเอาท่อนนี้ตีเพราะว่าไม้ท่อนนี้มันแข็งครับมันแข็งมันนี่ผมหาไม้ที่ว่าเนื้อแข็งๆช่วงนี้มันหาบ่ได้ครับมันบ่มีครับ คันที่ตัดไม้เนื้ออ่อนในเบื้องก็คือยังสิกระจอกโพดนะกระจอกแท้ใช่ไหมล่ะแม่นบ่ล่ะ <laughs> เลยต้องตัดท่อนเก่านะครับผม เดี๋ยวผมสิลองตัดให้เบิ่งจัก3ปากเนาะสิตัดบางๆครับบางๆเลยนะครับนะ โอเค เดี๋ยวผมมาจัดสถานที่ก่อนนะครับ นี่ เอายานนี้เลยนะครับเนาะ นะครับอ่ะลุยเลย เปิดสวิตช์ ครับผม ตัดเดี๋ยวเบิ่งจะสามปากพอเนาะพี่น้องครับแค่นี้ก็น่าสิเห็นแล้วล่ะครับว่ามันประสิทธิภาพมันประมาณไหนครับเดี๋ยวสิเบิ่ง <laughs> นี่ครับ แข็งนี่ครับมันธรรมดาเลยครับจะแข็งบ่แข็งแล้วพี่น้องเล็บยิบบ่เข้าครับเนี่ย <laughs> นี่ครับเห็นบ่หนึ่งอัน นี่ครับสอง คือตัดบางเลยเตี้ย ตัดหนาบ่ได้ครับห้าเทียมันได้เอามาเฮ็ดคลิปอีก <laughs> ยอมไว้ยอมไว้ <laughs> ยอมเฮ็ดคลิป ครับเดี๋ยวเครื่องอื่นมาตัดเบิ่งอีกครับไม้ท่อนเดียวนี่ครับนะ บ่ต้องไปหากินไกลดอกหากินอ้อมแอมน้ำไม้ท่อนเดียวนี่นะเนาะ จะว่าบ่ นี่ โอเคครับคุณแข็งขนาดเลยครับก็ผ่านนะครับเนาะ ผมก็สิไปทำความสะอาดครับเบิ่ง สกปรกขนาดเลยคุณนะครับเต็มเลย เดี๋ยวจะเอาลมเป่านะครับผมเนาะมันเป็นสิ้นล่างหน่อยๆลมเป่าแล้วก็ จะจัดส่งไปให้นะครับผม ครับผม จบตัวเนาะจบตัวเนาะคลิปเนาะจบตัว พอละ